หนึ่งเดียวของวงการศิลปินหญิงเดี่ยวคนนี้มีทรัพย์สินทะลุ 2,000 ล้าน เป็นนักร้องนักแสดงและนักแต่งเพลงชาวเกาหลีใต้ และสำหรับชื่อ iu มาจากภาษาอังกฤษว่า I and you แปลว่าฉันและเธอ สื่อความหมายว่าทุกคนสามารถเป็นหนึ่งได้ด้วยบทเพลง iu เปิดตัววันที่ 18 กันยายน 2551 ในรายการเพลงของเกาหลีคือ M Countdown ในวันที่ 24 กันยายน เธอได้ออกมินิอัลบั้มแรกของเธอคือ Lost and Found ซึ่งมีเพลงที่มีชื่อเสียงอยู่ในอัลบั้มนี้คือเพลง Lost Child อย่างไรก็ตามอัลบั้มนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จทางด้านการค้า จนกระทั่งอัลบั้มหลังๆของเธอจึงประสบความสำเร็จจากการเริ่มเจาะเพลงกระแสหลักจนตอนนี้มีคนรู้จักและรักเธอไปทั่วโลกแล้วค่ะ และล่าสุดมีรายงานว่า iu คือไอดอลหญิงเดี่ยวที่ร่ำรวยที่สุดมีมูลค่าทรัพย์สินทะลุ 2,000 ล้านบาท และทางฝั่งศิลปินชายคือเจปาร์คที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นมีธุรกิจค่ายเพลงและธุรกิจเครื่องดื่มทั้งสองธุรกิจสร้างรายได้กว่า 1,000 ล้านบาทเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ